สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าสวัสดีค่ะ มามามา มาดูอะไรกันวันนี้เบ้ย เอ้ายังสนิ ยังสนิ มาเบิ่งของกันค่ะ <laughs> ว่าสิบ่ไล่ดอก ก็แบบ เยอะอะเยอะอะ ว่าจะไปซื้อของนิดเดียว ว่าจะไปซื้อของนิดเดียว แต่ว่าแบบว่ามาแบบ อลังโพด โอ้ อันนี้สเปรย์ดับกลิ่นจ้า ในห้องน้ำ ไปสามห้าง สามห้างกับหนึ่งจากอินเทอร์เน็ต อันนี้เป็นทรายแมว หาโลเลยหาโล ว่าเสียวมาหลายกว่านี้ อันไปเบิ่งห้างอื่นแล้วมันแพงไง อยู่อันห้างนี่มันถูกถุงประมาณ ยี่สิบสองโคนก็เท่าไหร่หกสิบ เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบบาท ห้ากิโล ห้างห้างอื่นแพง ตอนแรกว่าจะไม่แวะห้างนี้แล้ว เพราะว่า อันไปเบิ่งทรายแมวซื่อๆ แต่ว่าห้างอื่นบ่ไหวห้างอื่นห้างอื่นแพงก็เลยได้แวะ ห้าโลได้มาสอง เพราะว่าเปเล่เป็นแมวแมวทั้งในบ้านแล้วไง ก็ข้ามหน้าข้ามตาข้ามหัวแม่ขวัญ อันนี้ของลีโอครับผม ของลีโอครับ อาหารเปียก อาหารแห้งของเขาเป็น Royal Canin ของ ของเปเล่กับ Royal Canin อันนี้ฮะ เอาอาหารแห้งนี่โอ้ก็ว่าไปแม่ขวัญ เอ้าเปียก ของหนูใช่ไหม ของผมแม่ของผม ไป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  อันนี้ไว้ทำถุงขยะ สองอันยี่สิบห้าโคน ถังหลายหลายแต่ว่าซื้อมาอีก สวยไหม ใบละสิบโคนนั่นมันถูก นี่เป็นลายดอกไม้ เอ้ย ลายใบไม้ อันนี้ลายดอกไม้ลายดอกไม้สองใบ ลายดอกไม้สองใบ ใบละสิบโคนก็จะประมาณสามสิบกว่าบาท จะซื้อมาอย่าง คืออยู่บ้านนี่ก็เยอะใช้ได้นะ อยู่บ้านนี่ก็เยอะใช้ได้นะ แต่ว่ามันมันสวยไงใบละสิบโคนน้ำก็เลย สิบโคนเนี่ยประมาณสามสิบห้าบาท สามห้าสามหกบาท ประมาณสองลาย มีอีกลายหนึ่งลายน้ำบ่เอา บ่บ่ค่อยปลื้ม อันนี้เป็นแป้งพิซซ่าค่ะ มีไอซอสมะเขือเทศด้วย ลดเหลือสิบโคน ก็สามสิบห้าบาท พิซซ่าเด็กน้อย ย่าอ่อนอัวก็อีแม่ปะนั่น อันนี้น้ำตาลที่ไม่มีแคลอรี่ ไปห้างนี่เขาว่าซื้อ ซื้อของครบสองร้อยสิได้ไก่ราคาสิบห้าโคน ก็เลยจักสิเอาหยัง พี่ว่าได้น้ำตาลมาสอง นี่ค่ะ ก็ได้ปีกไก่โลละสิบห้าโคนมาหนึ่งอัน ซื้อของมันครบสองร้อยนะ แต่เรื่องเรื่องของคนบ้า เรื่องของคนบ้า อันนี้ก็น้ำตาลเอาไว้ทำแยมจ้ะ เดี๋ยวหนาผลไม้มา เดี๋ยวพาเฮ็ดแยมผลไม้กัน น้ำตาลแยม นี่บรอกโคลี่น่าจะครึ่งโลค่ะ ครึ่งโลนะยี่สิบ ยี่สิบโคน ประมาณยี่สิบโคน ก็ครึ่งโลประมาณเจ็ดสิบบาทค่ะ ที่อ้วนอัวอะไรเขาสิว่า ส้มโลยี่สิบเก้า สามสิบโคนจ้า ก็ประมาณร้อย ส้ม ส้มเขียวหวาน องุ่นลดราคา ครึ่งโลเหลือยี่สิบโคนก็จะประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท กล่องละเจ็ดสิบบาท ปกติกล่องละร้อยกว่าบาทจ้ะ ซื้อสองกล่อง อะไรลูก มันบ่แม่นของหมา บ่แม่นของกินเด็ก หึ แล้วนี่อีกห้างหนึ่ง อ้นอัวไปจากไหน <laughs> เป้ว่าจะไปเขาป้า ขอบอก นี้สามสิบเก้าคน ประมาณสี่สิบ ร้อย ร้อยต้นๆจ้ะ กับแชมพูหมา มีอะไรอีกไหมข้างในบ่มี สามสิบเก้าคนไหม ถูก อันนี้บ่มีหยัง อันนี้เป็นดิน ดินก็ใส่แบกมากค่ะ อ้นอัวครับ อ้นอัวครับ ทั้งหมาทั้งแมว อันนี้เป็นดินปลูกดอกไม้ก็ดินเพาะ เพาะเมล็ด อันนี้เม็ดผักกาดเขียว บาทหนึ่ง โคนหนึ่งโคนค่ะ ประมาณสาม สามบาท สามบาท สี่บาท สามบาท สี่บาท หมด ว่าสิบ่เอาหยังละ <laughs> ว่าสิบ่ไปซื้อหยังได้เพิ่น แบกไป อันนี้สามห้าง อันนี้ของสั่งจากอินเทอร์เน็ต เขา เขาออกมาให้ ถุงแตกด้วย เพราะปกติแพ็กเกจของ Zalando จ้ะ Zalando คือเก่า แพ็คของเขาคือเฮาแกะแล้วเฮาก็แพ็ค แพ็คคืนในแพ็คเก่าเนี่ยก็ส่งกลับได้ถ้าอันใดบ่อยากได้นะ แต่ว่ามื้อนี้คือมาเป็นจั่งซี้บ่ มาเป็นจั่งซี้ ฉีกตรงนี้เห็นไหม ฉีก แล้วเขาจะมีแถบกาวข้างในนี่ค่ะ เป็นกองเป็นแถบกาวเห็นไหม แถบกาวนี่ค่ะ แถบกาวข้างในคือเอาไว้เฮาแปะซ้ำกล่องเก่า แปะซ้ำกล่องเก่าแล้วก็ส่งกลับ ถ้าออกหูขาด นี่ค่ะ มันจะมี เนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นสติกเกอร์ค่ะ คือถ้าอยากส่งกลับเราก็แกะจั่งซี้เลย แกะเป็นสติกเกอร์แล้วก็แปะทับ แปะทับตัวเก่าได้เลยค่ะ แปะทับตัวเก่านี่ได้เลยแล้วก็ส่งกลับไง แต่ว่าอันแตกแล้วนี่สงสัยเขาบ่อยากให้ส่งกลับ แต่ว่าก็ส่งกลับได้คือเก่า ส่งกลับได้คือเก่า สี่อย่างค่ะ อันนี้น่าจะเป็น กางเกงวอร์ม เดี๋ยวมาคุยด้วยนะคะ แป๊บหนึ่ง เขาบอกแพ็คดีๆ แกะดีๆ แพ็คดีๆ กางเกงวอร์มเบอร์ L กด กดอีแม่เบ้ย สีกรมท่าจ้ะ เบอร์ L กางเกงวอร์ม สวยๆ ยา บรอกโคลีว่ามันของหมา ตัวนี้ก็กางเกงวอร์มสวยๆ เก็บ เดี๋ยว อุ้ย โอ้ เสื้อกันฝน ตัวนี้เป็นเสื้อกันฝนนะครับ ลองไหม เดี๋ยว เดี๋ยวลองเสื้อกันฝนให้เบิ่ง ตัวนี้มันใส่หลายราคา สายตาผู้เฒ่าต้องแย่งพี่ สองร้อยกว่าจ้ะ เอ่อ แม่นบ่ ร้อยเก้าเก้านี่มันอิหยัง โอ้ มีสองร้อยแปดสิบเจ็ดกับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ สอง สองตัว ตัวนี้น่าจะสองร้อยกว่า ราคา ราคาอยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบเก้าลดเหลือสองร้อย ครึ่งราคา อยากรู้อยากเห็น โอ้ เดี๋ยวเป็นนางแบบครับ เบ้ย เบ้ย ก็ตัวตัวใหญ่ใช่ไหม แค่ดีๆ อ้ว อ้ว หมา เป็นแต่ตัวใหญ่ปานเจ้าของผู้น้อยนะ โอ้โห เสื้อกันฝน ข้างนอกกันฝนค่ะ ข้างในเป็นขน ข้างในเป็นขน ตัวสองร้อย ของวีโรโมด้า ของซาลันโดมันจะเป็นของหลายๆยี่ห้อเลยค่ะ สองของหลายๆยี่ห้อเลย เป็นแต่ตัวใหญ่ว่าซั่น เพิ่งดู เป๊ะปังเวอร์ อุ้ย พอดีค่ะ เลิศ เฮาก็ไว้ไปเก็บเห็ดกันค่ะ ไว้ไปเก็บเห็ดกัน ไหน เสื้อ อันกางเกงวอร์มบ่ บ่ลองให้เบิ่งหรอกค่ะ <laughs> นี่กันฝน แบบมีขนด้วยอย่างอุ่น สีก็คล้ายๆตัวเก่าอะค่ะ ตัวใหญ่ๆน่ะที่ใส่อะ อือหือ ใส่ได้แบบว่าฝนฝนหนาวหนาวดู ข้างในเป็นขนจังซี่ค่ะ ข้างในเป็นขน นี่ จาก ห้าร้อย เท่าไหร่บ้างหัน ลดน่าจะประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จังว่าค่ะ เกือบแน่นจ้ะ เบอร์ แอล แล้วเด้อนี่ <laughs> อ้นอัวขนาดถูขนาดเนี่ย เป๊ะมาก เก็บ เสื้อกันฝนแม่ขวัญเบิ่งมาหลายหม่องแล้ว มีตั้งแต่สี่ห้าร้อยอัพแหม มันแพง แต่ตัวเนี้ยดีมาก เลิศ เก็บเก็บ กางเกงวอร์มนี่เอาอยู่แล้ว เอา วอร์มเบอร์ประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> วอร์มเบอร์ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ลุ้นๆมีอะไรอีก จึ๊บ สีหยังเนี่ย แม่ตอนเบิ่งนึกว่าสีแดงไหม ออกแบบว่าแดงๆชมพูชมพูม่วง เพราะปกติอัน แม่ขวัญบ่ใส่สีม่วงกับสีดำเพราะปานใด เขาว่าบ่ค่อย บ่ค่อยถูก บ่ค่อยถูกกับอันวันเกิดหยังซี้นะ นี่ก็เบอร์ แอล จ้า เป็นเสื้อฮูดไว้เข้าป่า เป็นปกติ มันซิปหน้าไงชอบ เพราะปกติเสื้อฮูดจั่งซี้ส่วนมากมันจะ มันจะบ่มีซิปหน้า มันจะ มันจะเป็นแบบซิปสั้นๆน่ะ ที่บ่มีซิปเปิดจั่งซี้ อันนี้ของ อ่า อีเวน อีเวน โปรดอ่านบ่ออก ช่างมันเถอะ ตัวนี้ก็เหลือร้อยเก้าเก้า เสื้อก็โอเคอยู่ค่ะ พอได้ ว่าสีไหม สีบ่แดงไหม สีบ่แดงไหม แต่ว่าพอได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ว่ามันเสียผู้หญิงเสียผู้ชายดิ อืม คือทรงตัวใหญ่แท้ ทรงตัวใหญ่ แต่ว่าก็พอดีพอได้อยู่ค่ะ พอดีพอได้อยู่ แต่ว่าทรงตัวใหญ่แหม ส่งกลับไปเปลี่ยนเบอร์ซะมั้ง เบอร์หยังนี่ เสื้อมีฮูดตัวละร้อยเก้าสิบเก้า L สวยไหม สีนี้ก็โออยู่นะคะ สีออก เขาเรียกหยังแดงแดงม่วงม่วงไหม แต่ว่ามันเป็นตัวใหญ่ๆ เป็นตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวดูก่อน เป็นตาเอาไว้บ่ สุดท้าย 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 นึกว่าเสื้อสักหลาดบ่แม่น ชึบ มีฮูดนำ มีหมวกนำค่ะ มีหมวกนำ เดี๋ยวใส่ให้ดู เบอร์ L เหมือนกัน ตัวนี้อยู่ที่ของของโอลี่ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ เหลือสองร้อยกว่าคือกัน น่าจะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ นางแบบไซส์กลมๆหน่อยหนึ่งจ้ะ มี มีซิปแล้วก็มีแท็บอีกค่ะ กระดุมแท็บอีก ใส่ช่วงหน้าฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิจ้ะ เฮ้ย เบอร์ L อยากตัวน้อยแหม คือข่อยผู้ใหญ่โพดบ่ <laughs> อยากใส่ซิปเบิ่งดู นะ กลมเชียวล่ะจ้ะ มันจะคล้ายๆเสื้อสักหลาดแต่บ่แม่น เป็นเนื้อผ้าธรรมดา มีหมวกนำ L ว่างหันอยากตัวใหญ่แม่นบ่คะ L ตัวนี้อยากตัวน้อยเห็นบ่ หนีบพุงข้อย หนีบพุงข้อย ชบ เบิ่งนางแบบเบิ่งนางแบบ พออยู่นะ แต่ว่าเป็นตาอยากตัวน้อยแหม ตัวน้อยๆเนาะ ใส่ซะร้อนเลยล่ะจ้ะ น่ารักดี มักเสื้อมีหมวก มีซิปแล้วก็มีแท็บอีก ไหมไปเปิดก็ได้ ใส่กางเกงวอร์มผิดเบอร์ ผิดเบอร์ แม่น พู้นลูกน้อง ลูกน้องลูกพี่ยาวๆ สวัสดีค่ะพี่จิมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม เริ่มแทะแล้ว เริ่มเริ่มหาของกินโน่นี่ มีของเขาด้วย มีของเขา ว่าจะว่าจะแบกอันอาหารแมวมานำก็จะหนักเกินไปว่าจะแบกอาหารแมวมานำก็จะหนักเกินไป สวัสดีครับผมคุณยาวคุณยาว <laughs> คุณยายไปแล้วไปแล้วแม่ขวัญสวัสดีค่ะคุณมณีรัตน์สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะมามามา อัน อาทิตย์นี้หิมะตกเกือบเกือบทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็อุณหภูมิมีบวกมีลบอย่าไปแทะองุ่นอีแม่ อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆคือแค้วเทิงๆ สวัสดีค่ะคุณพอสสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณแสงเทียน <laughs> ของพอได้ของอยู่นี่ลดหลายอีหลี อยากช่วยทั้งสองตัวเลยค่ะ ครับผมคุณยาวคุณยายทั้งหมาทั้งแมวกวนไปตะไน <laughs> แม่นคุณมณีรัตน์ของรอบที่แล้วแพ็คขึ้นไปแล้วรอบนี้เขาย่านส่งคืนอีกเขาก็เลย มีเฮ็ดขาด <laughs> เออ เนี่ยมีมีของลีโอครับผม ค่ะเสือพอดีเลยคุณแสงเทียนเสือ ตัวได้เสือกันฝนพอดี แต่ว่าของเสือสักหลาดอยากหน่อยไปหน่อยนึง แต่ว่าก็โออยู่ ซอย ซอยป่วนเป็นตาหน่ายคุณแสงเทียนสองตัวนี่ โอเค ขอบคุณมากค่ะ เสื้อ อย่างเสื้อสักหลาดนี่ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ เจ็ด เจ็ดแปดร้อยบาทค่ะ เจ็ดแปดร้อยบาท แล้วกันฝนก็พอกัน เพราะว่ากันฝนบ้านนี้แพงแพงแหม แม่ขวัญเบิ่งแล้วราคาบ่ตก บ่ บ่ต่ำกว่าห้าร้อยจักโต ก็เลยหาเบิ่ง พอมันถูกเหลือสองร้อยกว่าก็เลยจัดไปค่ะ กันฝน เสื้อแดงก็พอใส่อยู่ค่ะ ถ้าบ่นั้นก็ให้ชายไป <chuckles> ชายไปให้ ให้ฝรั่ง ฝรั่งสิใส่บ่สีแดง สีแดงชมพูแดงนั่นแม่ขวัญอีก อืม นั่นแหละ ช่วงนี้ก็เริ่มมืดแล้วจ้ะ ตอนนี้มืด ตอนนี้กลางวันเริ่ม เริ่มยาวขึ้น กลางวันเริ่มยาวขึ้น แล้วก็ ใกล้ ใกล้ ใกล้หน้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว ช่วงนี้ก็จะสะสมไขมันหน่อยหนึ่งค่ะ บวม ๆ <chuckles> บวม ๆ เดี๋ยว หิมะ หิมะตกเกือบ เกือบทั้งอาทิตย์เลยค่ะ อาทิตย์นี้หิมะตกเกือบทั้งอาทิตย์เลย ก็เลยบางมื้อก็บวก มื้อบวกนี่จะลื่นมาก มื่นหัวแตก บางมื้อก็บวก บางมื้อก็ลบค่ะ อากาศ อืม บ้านเราก็ค่อนข้างดึกแล้วเนาะค่ะ จั่งใดก็ดูแลตัวเองแล้วกันค่ะบ้านเรา มื้อนี้ก็จะได้ของประมาณนี้ค่ะ ของบ่ได้ บ่ได้ตั้งใจไปซื้อของเนี่ย <chuckles> แต่ว่าเป็นแบบพวกบ้าหอบฟาง ประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ ห้าโมงสามสิบแปดนาที ห้าโมงแลงค่ะ ห้าโมงสามสิบแปดนาที จะช่วงนี้ห่างจากบ้านเราก็ประมาณหกชั่วโมงค่ะ นับจากบ้านเราย้อน เอ่อ ย้อนหลังกลับไปหกชั่วโมง หน้าร้อนจะนับจากบ้านเราย้อนหลังไปห้าชั่วโมงค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หกชั่วโมงอยู่ อีกจักหน่อยเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยน เปลี่ยนเวลากันแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็จะนั่นแหละ สวยฟ้าเลิกงานมาพาลีโอไปย่างเนาะ ฟ้าเป็น ฟ้าเป็นสีแบบม่วงๆชมพูชมพูอะค่ะ บ้านเราก็งาม แล้วก็พระจันทร์